เจ้าหน้าที่ชุดเฝ้าตรวจชายแดน 4306 ตชด.437 ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอสะบ้าย้อยและผู้ใหญ่บ้านหมู่2 ตำบลเขาแดงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาร่วมกันจับกุมคนไทยจำนวน29 คนเป็นชาย18 คนและหญิง11 คนพร้อมรถจักรยานยนต์15 คันขณะที่ลักลอบข้ามแดนทางช่องทางธรรมชาติบริเวณจุดผ่านแดนไทยมาเลเซียหลัก34 หมู่2 บ้านสวนชามตำบลเขาแดงอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาเพื่อหลบเลี่ยงการคัดกรองโควิดของเจ้าหน้าที่จากการตรวจสอบพบว่าเป็นชาวบ้านที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่ตำบลบ้านนาและตำบลสะกอมอำเภอจะนะจังหวัดสงขลามีบัตรประชาชน23 คนไม่มีบัตร6 คนและในจำนวนนี้มีเด็กรวมอยู่ด้วย6 คนและหลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่จะนำทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการคัดกรองและกักตัว14 วันตามมาตรการป้องกันการแพร่เชื้อโควิด -19 และเจ้าหน้าที่ชุดเฝ้าตรวจชายแดนตชด.437 ยังคงออกลาดตระเวนในพื้นที่แนวชายแดนไทยมาเลเซียอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันคนไทยและชาวต่างชาติที่ลักลอบเข้ามาโดยไม่ผ่านการคัดกรองโควิด -19
นายวัชดีนีเอก นูริยะสาและ นายหะสาและ นายยูโซนีเอก
ไม่เปลือเดี๋ยวก่อนให้พวกนี้ช่วยครับ
นะครับ นางสาวหยาด มะจิ นันภูมิมะจิ อาวีมูโสกะ สนธยามัล กะ แม่ ดาริสา เสกสรร เสกสรรครับ ราตรี อามีนะ พรชัย มะรอฟี มะยากี รอฮะนา อาบิบะ ตีเมะ